ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แมนซิตี้พบลิเวอร์พูล เดิมพันจ่าฝูง ฮาแลนด์ฟิตวัดซาลาห์ล่าประตู 150 พรีเมียร์ลีก ศึกพรีเมียร์ลีกคัมแบ็กหลังเบรกทีมชาติด้วยบิ๊กแมตช์คู่หยุดโลกทันที เมื่อแมนเชสเตอร์ซิตี้จ่าฝูงพ่วงแชมป์เก่าเปิดบ้านต้อนรับลิเวอร์พูลรองจ่าฝูง บนช่องว่างห่างกันเพียงแต้มเดียว แต่กระนั้นสถิติเจอกันดูเข้าทางเรือใบสีฟ้าเล่นในรังเอทิฮัดสเตเดียมไม่เคยแพ้ นับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2015 ในปีแรกของเจอร์เก้น คล็อปป์ ปรีวิวพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันเสาร์ที่ 25 พฤศจิกายน 2566 แมนซิตี้ปะทะลิเวอร์พูลเวลา 19:30 น.ถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ฟุตบอล 1 และ 2 สนามเอทิฮัดสเตเดียม แมนซิตี้เช็คความพร้อมก่อนลงสนามเป๊ป กวาร์ดิโอลายอดกุนซือแมนซิตี้หมดสิทธิ์ใช้งานเควินเดอบรอยน์ จอห์นสโตนพักยาว ทั้งยังต้องเช็คฟิตแข้งเดี้ยงช่วงคาบเกี่ยวฟีฟ่าเดย์ไม่ว่าจะเป็นมาเตโอ โควาซิช เซคิโอ โกเมส และมาทูส นูเนส อย่างไรก็ตามข่าวดีคือเออร์ลิง ฮาแลนด์ที่เจ็บข้อเท้าวืดช่วยทีมชาตินอร์เวย์ล่าสุดซ้อมได้เต็มรูปแบบลงเล่นได้แน่นอน เช่นเดียวกับในรายเอเดซอนและนาธานอาเก้ที่ต่างก็ไม่ได้เดินทางไปรับใช้ทีมชาติ แต่ฮูเลียน อัลวาเรสดาวยิงอาร์เจนไตน์เพิ่งเดินทางไกลคงได้พัก ลิเวอร์พูลด้านเจอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่หงแดงยังไร้ตัวเจ็บยาวทั้งแอนดรู โรเบิร์ตสัน เตียโก อาคันตารา สเตฟาน บายเซติดแต่กลับกันได้หลายรายฟิตกลับมาซ้อม ไม่ว่าจะเป็นอิบราฮิมาโกนาเต้ เคอร์ติส โจน รันกราเฟนเบิร์ก โจโกเมส รวมถึงอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์พ้นโทษแบน ขณะที่ดาร์วิน นูนเญซและหลุยส์ ดิอาซดูโอตัวรุกลาตินที่ฟอร์มฮอตช่วงรับใช้ชาติซอแววนั่งสำรองเนื่องด้วยเดินทางมาไกล เปิดโอกาสให้โคดี้ กัคโป ดิโอโก้ โชต้าลงตัวจริงประสานงานกับโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ที่กำลังไล่ล่าประตูครบหลัก 150 บนเวทีพรีเมียร์ลีก นักเตะที่คาดว่าจะลงสนามแมนซิตี้ 4-3-3 เอเดซอน คลายวอลเกอร์ มานูเอล อาคันจี รูเบน ดิอาส ยอสโก กวาเดโอ เบร์นาโด ซิลวา โรดี้ ฟิลโฟเดน เชลมี่ โดกู เออร์ลิง ฮาแลนด์ แจ็ค กรีลิช ลิเวอร์พูล 4-3-3 อลิสซอน เบเกอร์ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ โน เจลมาติป เฟอร์กิล ฟาน ไดค์ คอสตา ซิมิคาส โดมินิค โซบอสไล อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ ไรอัน กราเฟนเบิร์ก โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ โคดี้ กัคโป ดิโอโก้ โชต้า ความน่าจะเป็นของเกม ตามหน้ากระดาษดูเหมือนขุมกำลังของลิเวอร์พูลพร้อมกว่า แต่วัดอาวุธหนักหมัดต่อหมัดต้องบอกว่าแมนซิตี้มีประสิทธิภาพเหนือกว่าชัดเจน อีกอย่างแนวรับหงแดงยังไม่ค่อยนิ่งเสียทีเดียว เกิดพลาดท่าโดนก่อนแล้วงานหนักแน่ ที่สุดถ้าจะมีผู้ชนะอย่างเชื่อว่าน่าจะเป็นฝั่งเรือใบ ผลการแข่งขันที่คาดแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะลิเวอร์พูล 2-1 ฟังเป๊ป กวาร์ดิโอลาและเจอร์เก้น คล็อปป์เปิดใจก่อนบิ๊กแมตช์ เออร์ลิง ฮาแลนด์ไหวไหมลงช่วยแมนซิตี้ดวลลิเวอร์พูล เป๊ป กวาร์ดิโอลาและเจอร์เก้น คล็อปป์อัปเดตความพร้อมของทีมของตัวเองก่อนเจอกันวันเสาร์นี้ เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เชื่อว่าเออร์ลิง ฮาแลนด์กองหน้าคนเก่งมีโอกาสลงเจอลิเวอร์พูลในเกมพรีเมียร์ลีกนัดบิ๊กแมตช์ที่สนามเอติฮัดสเตเดียมวันเสาร์ที่ 25 พฤศจิกายนนี้ 19:30 น.ตามเวลาประเทศไทย ก่อนหน้านี้เป็นที่กังวลกันว่าฮาแลนด์อาจพลาดลงดวลหงส์แดงหลังได้รับบาดเจ็บข้อเท้าจากเกมอุ่นเครื่องที่ช่วยทีมชาตินอร์เวย์ชนะหมู่เกาะแฟโร 2-0 เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 16 พฤศจิกายน ก่อนที่เจ้าตัวจะกลับมาลงซ้อมได้แล้วตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ผ่านมา กวาร์ดิโอลาเผยในการแถลงข่าวว่าฮาแลนด์ลงซ้อมแล้วดังนั้นเราจึงหวังว่าเขาจะสามารถลงเล่นได้เรามีปัญหาอยู่บ้างเหมือนกับอีกหลายๆทีมเราจะดูในช่วงฝึกซ้อมและจะดูในวันพรุ่งนี้ตอน 6 โมงเย็นผมถึงจะรู้แน่ชัดว่ามีนักเตะคนไหนลงเล่นได้บ้างขณะที่เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลพูดถึงการเจอกับแมนซิตี้ในการแถลงข่าวว่านี่เป็นคู่แข่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดหรือเปล่าผมไม่รู้แต่มันเป็นเกมที่ยากที่สุดที่คุณสามารถเล่นได้นานหลายปี พร้อมกันนี้คล็อปป์ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะส่งบรรดานักเตะอเมริกาใต้คนไหนบ้างลงเจอแมนซิตี้หลังทั้งอลิสซอน เบเกอร์ อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ ดาร์วิน นูนเญซ และหลุยส์ ดิอาซเพิ่งเดินทางกลับมาซ้อมกับสโมสร ทุกๆคนกลับมาจากช่วงเบรกทีมชาติดังนั้นเราจึงมีการตัดสินใจที่ต้องทำ เราจะมองตาพวกเขาพูดคุยกับพวกเขาและตัดสินใจพวกเขาทุกคนมีช่วงเวลาเบรกทีมชาติที่ดีนูนเยสอยู่ในช่วงเวลาที่ดีเราต้องการใช้งานเขาให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้คล็อปทิ้งท้าย กูรูฟันธงใครเข้าวินบิ๊กแมตช์แมนซิตี้ปะทะลิเวอร์พูลคริสตันกูรูของ BBC ออกมาวิเคราะห์ถึงรูปเกมและผลการแข่งขันของคู่บิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกซึ่งจะเตะเป็นคู่แรกในคืนวันเสาร์โดยเป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูล หงส์แดงรั้งอันดับ 2 ของตารางในขณะที่ซิตี้คือจ่าฝูงโดยทั้งสองทีมมีแต้มห่างกันเพียง1คะแนนเท่านั้น แมนซิตี้จะไม่เปลี่ยนรูปแบบการเล่นเพราะพวกเขาจะไม่ยอมถอยให้ใครผมคิดว่าพวกเขาจะครองเกมเอาไว้และจะเปิดเกมใส่เต็มที่แม้จะรู้ว่าลิเวอร์พูลอาจสร้างความอันตรายจากลูกโต้กลับได้ ความได้เปรียบในบ้านจะช่วยพวกเขาได้มากทีมของเป๊ปเอาชนะคู่แข่ง 23 เกมติดต่อกันในการเล่นที่เอติฮัดสเตเดียมในปีนี้โดยเกมที่เสมอกับเอเวอร์ตันเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2022 คือครั้งสุดท้ายที่พวกเขาไม่สามารถชนะคู่ต่อสู้ได้ในการลงเล่นทุกรายการ นี่คือเหตุผลสำคัญที่ผมคิดว่าพวกเขาจะเอาชนะลิเวอร์พูลได้อย่างเฉียดฉิวแต่ไม่ว่าฮาแลนด์จะลงสนามได้หรือไม่ก็ตามมันก็ยังเป็นเกมที่สูสีกันอยู่ดี ซัตตันฟันธงแมนซิตี้ 2 ลิเวอร์พูล 1 คอสตาซิมิคาร์ดแบ็กซ้ายลิเวอร์พูลกระตุ้นพวกพ้องต้องทุบหม้อข้าวหม้อแกงเค้นสุดฝีเท้าเหมือนจะไม่มีวันต่อไปหากหวังเอาชนะแมนซิตี้ได้ถึงถิ่นในเดิมพันจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ผ่าน 12 แมตช์เดระใบสีฟ้ามี 28 แต้มมากกว่าหงแดงคะแนนเดียว ดังนั้นฝ่ายใดคว้าชัยจะเหมือน 6 แต้มไปกลับใส่คู่แข่งแย่งแชมป์โดยตรง งานนี้กรีกสเกลเซอร์จึงหยิบเพลงเจ้าตากของตำนานเพลงเพื่อชีวิตคาราบาวกรอกหูทีมเมทเป้าหมายปลดแอกจากถูกซิตี้ผูกขาดแชมป์หลายปี การเจอแมนซิตี้ยิ่งเวลาเล่นเป็นทีมเหย้าพวกเขาทวีความแข็งแกร่งแต่เราคือลิเวอร์พูลจะไปเยือนแบบเล่นฟุตบอลแบบตัวเองทุ่มเททุกอย่างเพื่อชนะเกมในการเปิดปากผ่านเว็บไซต์ทางการ คิดว่าเกมลักษณะนี้สิ่งเดียวที่ต่างหมายปองคือ3แต้มเราจะไปเล่นแบบสู้ขาดใจหาทางเอาชนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ในเกมดังกล่าวเพราะนี่คือ2ทีมที่ดีที่สุดในโลกเวลานี้ ต้องมองมันเป็นเกมชิงชนะเลิศเพื่อเล่นฟุตบอลทางของเรา เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนกองหลังลิเวอร์พูลวางเป้าหมายฤดูกาล 2023-2024 ว่าพวกเขาต้องลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเพราะเห็นศักยภาพ4แข้งหน้าใหม่กำลังเสริมเปี่ยมคุณภาพตลาดซัมเมอร์ 2023 หงแดงเหมากองกลางทั้งหมดได้แก่อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ โดมินิค โซบอสไล วาตารุเอนโด และแรนกาเฟนเบิร์ส ซึ่งพวกเขาก็ได้เตะกันใน 12 เกมลีกบี้จากฝูงแมนซิตี้ที่มี 28 คะแนนเพียง 1 แต้ม กับโอกาสที่ต้องโคจรพบกันเอง 25 พฤศจิกายน ยังเอทิฮัดสเตเดียม TAA เชื่อว่าทีมจะได้ผลการแข่งขันที่ดีออกมาแล้วยืนระยะลุ้นแชมป์ยันบั้นปลาย ความตั้งใจของทีมเราคือได้แชมป์ลีกแล้วมันคือความอยากอีกครั้งในฤดูกาลนี้ในการเปิดปากผ่านการ์เดียนสปอร์ต ซีซั่นที่แล้วมันดีไม่พอไม่ได้ใกล้เคียงคำว่าดีพอด้วยซ้ำเข้ารกเข้าพงนั่นจึงเป็นเหตุว่าทำไมเราจึงจำเป็นต้องทำให้ถูกต้องในปี 2023-2024 เราจึงไปคว้าหน้าใหม่เข้ามามันเป็นเรื่องการประยุกต์เข้าหากันได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้และเอาให้แน่ใจว่าเราตั้งหลักดีในช่วงต้นฤดูกาล ทีมอยู่ในตำแหน่งที่ดีทั้งผลการแข่งขันฟอร์มการเล่นก็เข้าฝักทำดีพอเพื่อกดดันจ่าฝูง ฟุตบอลลีกไม่ได้หาผู้ชนะตอนนี้เพราะเกมให้เล่นอีกเพียบซึ่งตราบใดที่เรายังแสดงผลงานในทางที่ใครก็พูดว่าสามารถเป็นแชมป์ลีกได้ดูทรงก็ต้องห้ำหันไปถึงเกือบๆพฤษภาคมปีหน้าลิเวอร์พูลได้แชมป์ลีกล่าสุดปี 2020 แต่จากนั้น 3 ปีติดเป็นของแมนซิตี้ เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยังตอบไม่ได้ว่ากองหน้าฟอร์มร้อนดาร์วิน นูนเญซสามารถผ่านความฟิตเพื่อเป็นตัวจริงเกมบิ๊กแมตช์เยือนแมนซิตี้หรือไม่ ดาร์วินผลงานเด่นนำทีมชาติอุรุกวัยเมื่อเวิลด์คัพ 2026 รอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ที่ผ่านมา เมื่อช่วยมาตัวภูมิชนะรวดทำถึง 3 ประตูจนเหล่าเดอะค็อปหวังมาให้ต่อยอดแก่ต้นสังกัดทว่ากุนซือวัย 56 ปีพยายามติดเบรกเพราะนักเตะเดินทางไกลจากอเมริกาใต้แถมยังเตะกว่า 163 นาที ร่างถือว่ากรอบต้องลุ้นว่าลงเป็น 11 ตัวจริงที่เอทิฮัดสเตเดียมไหวหรือเปล่า จ้องไปที่ตาพวกเขาจับเข่าคุยกัน ต้องบอกว่าที่ไปเล่นทีมชาติมาเกือบทั้งหมดทำผลงานดี คล็อปเปิดปาก ดังนั้นก็ไว้รอดูกรณีของดาร์วินกำลังเข้าฝัก เราก็อยากใช้งานเขาให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่เอาเข้าจริงเกิดไหมนั้นณเวลานี้ผมยังไม่ทราบ ใช่เลยมีแค่ตัวเดี้ยงยาวที่พลาดมีส่วนร่วม ไม่มีอะไรใหม่ให้กังวลก่อนผมเข้าห้องแถลงข่าว คอนเนอร์แบดลี่ซ้อมได้ครบถ้วนตามปกติ แต่เวลานี้จำเป็นต้องได้เกมแข่งข้อสนิมที่ชุดอยู่ 21 เคทกอร์ดอนซ้อมกับเรามาทั้งสัปดาห์นั่นช่างน่าตื่นเต้น ดูดีจริงๆ ค่อยๆสะสมนาทีลงเตะ ทั้งหมดประมาณนั้น ตำนานออกโรงยกแข้งใหม่ลิเวอร์พูลเปรียบเทียบเหมือนเจอราร์ด จอห์นบาร์นปีกระดับตำนานของลิเวอร์พูลออกมายกย่องโดมินิค โซบอสไลกองกลางกัปตันทีมชาติฮังการี มีคุณภาพและฝีเท้าใกล้เคียงกับสตีเวนเจอราร์ดอดีตมิดฟิลด์กัปตันทีมหงส์แดง ดาวเตะวัย 23 ปีย้ายจากอาร์เบไลป์ซิกมาเล่นกับลิเวอร์พูลเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัว 60 ล้านปอนด์และกลายเป็นกำลังสำคัญให้ทีมของกุนซือเจอร์เก้น คล็อปป์ในทันที โดยลงสนามไปแล้ว 17 เกมซัดไป 2 ประตูและทำได้ 2 แอสซิสต์ขณะเดียวกันนับตั้งแต่ออกสตาร์ทซีซั่น 2023-2024 โซโบสไลยังโชว์ฟอร์มได้อย่างคงเส้นคงวาแทบทุกเกม และทำให้แดนกลางของลิเวอร์พูลยกระดับขึ้นมาจากปีที่แล้วอย่างชัดเจน ซึ่งทำให้บาร์นอดที่จะนึกถึงเจอราร์ดไม่ได้ บาร์นส์กล่าวว่าเขาทำให้ผมนึกถึงสตีเวนเจอราร์ดในระดับหนึ่ง เพราะคุณไม่จำเป็นต้องใช้งานกองกลางแบบ box to box ในการเล่นเกมรับและเกมรุกไปพร้อมๆกัน แต่เขาแสดงให้เห็นแล้วว่าสามารถทำได้ ปัจจุบันลิเวอร์พูลรั้งอันดับ 2 ในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก โดยมีแต้มตามหลังจากฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้เพียงแต้มเดียวเท่านั้น และทั้งสองทีมมีคิวจะพบกันที่สนามเอทิฮัดสเตเดียมในวันเสาร์ที่ 25 พฤศจิกายน เวลา 19:30 น.หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ